สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่จอมเทียนนะครับ มารอรับแขกนะครับ แขกเขานัด 7:30 นะครับ นัด 7:30 นี่อยู่ชายหาดเลยครับ ชายหาดจอมเทียนครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เลยครับ รถจอดรอคิวรอรับมันเยอะมากเลยครับนี่ เข้าแถวเป็นแถวเลยครับ นี่นะครับ นี่ชายหาดจอมเทียนนะครับนี่เป็นฝั่งทะเลนะครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับนี่ ที่นักท่องเที่ยวได้มาเดินเล่นชายหาดแต่เช้านะครับ มาออกกำลังกายนะครับ มาอาบแดดนะครับ ก็หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นกันหมดนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็มาเดินเล่นตามชายหาดเดินเล่นตามชายทะเลนะครับนี่นักท่องเที่ยวก็หลายคนอยู่นะครับ คนก็พาลูกพาหลานมาเดินเล่นชายหาดนี่ชายทะเลนะครับ
แต่ไปแช่ไว้ก่อน เอาน้ำทะเลมาแช่ น้ำจืดก็ได้ น้ำจืดก็แช่ได้นะน้ำทะเลมันจะตายดีกว่า ไม่ได้นะเพราะผมไปเดี๋ยวผมก็ใส่เกลืออาบเกลือ
ทำไงดีไม่ได้ไหนจะมาหาไปหาแม่กันก่อนแม่กันไปดูปู
อันนี้เอาไปทำอะไรครับนี่
เอาไปดองน้ำปลาครับ
อ๋อดองน้ำปลา มันเป็นตัวเป็นๆหรือว่าไง
มันมีแห้งตายด้วยเปลือกมันอะ
อ๋อ
เราก็ไปคัดอีกทีหนึ่งแบบเนี้ย
อ๋อ
โกยหอยดีกว่าจะไปเดี๋ยวพี่ชวนแม่กันโกยหอยก่อน มันสายไหมพรุ่งนี้เกิดไปสายไหม
อันนี้เขาร่อนหอยนะครับ ร่อนหอย
เดี๋ยวไปเอาตำรวจเดี๋ยวพอมือเอารถมาสลับเดี๋ยว
วิธีการร่อนหอย เอาหอยเป็นๆแล้วก็เอาไปดองน้ำปลา นะครับนี่ ดองน้ำปลาก็ไปกินแกะกินได้ใช่ไหมฮะ
ครับกิน
อ๋อ
แก้ม ข้าวสวยข้าวต้ม
อ๋อ อ๋อ
แก้มอะไรก็เหมือนนี่ ปูดอง
เขาเรียกหอยอะไรครับนี่
หอยเสียบ
หอยเสียบ
ครับ มันจะอยู่ตามร้านของฝากอ่ะ
ครับ
เขาขายอยู่
อ๋อ
ดองน้ำปลาขายอยู่
แล้วไอ้ตัวที่ตายละเปลือกมันนะ
ถ้าเราผ่านร้านของฝากแล้ว ก็คัดออกอยู่ไม่คัดไง
คัดออกเอาไปขายอีกต่างหากใช่ไหม
ไม่นะคัดทิ้ง
เหรอ
นี่ยังไม่ได้คัดไงไม่มี
อ๋อ
เอาก่อนแล้วไปคัดบ้าน
มันขึ้นมาอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ครับตอนที่น้ำมันขึ้นฝั่งอ่ะมันจะมาอยู่
อ๋อ
ตอนสมมติว่าน้ำมันขึ้นมาเงี้ยมันจะอยู่
ครับ
พอน้ำลงมันก็ฝังตัวลงดินไป
อ๋อ
พอน้ำมามันก็
นี่นะครับวิธีการ ร่อนหอย เป็นหอยเสียบ ที่เขาจะเอาไปดองน้ำปลา ตัวไหนที่มีแต่เปลือกเขาก็คัดออกนะครับ เนี่ย ครับก็อยู่ที่ชายทะเลจอมเทียนครับตอนนี้ นะครับ นี่กับบรรยากาศเช้าๆนะครับ แดดยังไม่จ้า นะครับ อากาศกำลังดีนะครับนี่ อันนี้เมืองพัทยานะ แถบนี้จะเป็นจอมเทียนทั้งนั้นเลยนะครับนี่ที่มองเห็นอยู่ในแถบนี้จะเป็นจอมเทียนนะครับ นี่ครับบรรยากาศอันกว้างไกล ของทะเล นะครับ และเราก็ได้มารู้มาเห็น กับการล่อนหอย Good morning ครับทักทายยามเช้า นะครับ เราก็ดูเขาแต่เราไม่มีปัญญาทำหรอก ได้ ทฤษฎีใหม่ ได้รู้ สิ่งใหม่ๆเพราะเราไม่เคยเห็น ครับกับบรรยากาศนักท่องเที่ยว นะครับที่เดินชายทะเลมีฝรั่งมี ต่างชาติทุกสัญชาตินะครับที่มาเดินเล่นตามชายหาดนะครับ นี่สปีดโบ๊ทนะครับ เราก็ ว่าแล้วแค่เขานัด 7:30 ครับ 7:30 รับจากโรงแรม ไปลงเกาะแหลมบาลีไฮ นะครับกับเช้าๆนี่ก็เป็น โต๊ะ สั่งอาหารได้มีอาหารส่ง นั่งพักผ่อนเช่าโต๊ะนั่ง นะครับนี่ เราก็ได้มาเห็นเขาร่อนหอยใหม่ นี่รอยตีนนกอะไรนี่ รอยตีนนกอะไรเยอะแยะเลยนี่ รอยเยอะเลย เนี่ย นี่ ครับ นี่เป็นกรุ๊ปทัวร์ที่271ได้มา ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เจอคลิปใหม่ๆจะได้ หาถ่ายมาให้ FC ดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ